โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา เป็นโรงเรียนประจำอำเภอขนาดกลาง เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2503 ตั้งอยู่เลขที่ 87 หมู่ 11 ถนนอดุลเดชจรัส ตำบลเชียงกลาง อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน สัญลักษณ์ ตัวอักษรชก อยู่ภายในรูปวงกลมสีดำเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน ดำ เหลือง สีดำหมายถึงความหนักแน่น เข้มแข็ง อดทน สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง คติพจน์ สิกขาวิรุฬหิสัมปตา การศึกษาคือความเจริญงอกงาม คำขวัญของสถานศึกษา เรียนดี มีวินัย ใจนักกีฬา กล้าหาญ ทำงานเก่ง เคร่งคุณธรรม วัตถุประสงค์ของสถานศึกษา สร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่ง คนดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ให้บริการทางการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ให้ได้มีคุณภาพมาตรฐาน ในระดับดีขึ้นไปในทุกมาตรฐาน ค่านิยม ทำงานเชิงระบบ ประสบความสำเร็จด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงรับผิดชอบต่อสังคม อัตลักษณ์ เป็นคนดีตามวิถีพอเพียง เอกลักษณ์ ศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการ ดร.เกียรติศักดิ์ สุทธหลวง วุฒิการศึกษาสูงสุด ครุศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิจัยการประเมินเพื่อพัฒนาการศึกษา ดำรงตำแหน่งในโรงเรียนนี้ตั้งแต่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียน 2 ท่านคือ 1. นายสราวุธ ธรรมวงศ์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งในโรงเรียนนี้ตั้งแต่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน 2. นางสาวราวัลย์ สุโรพันธ์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งในโรงเรียนนี้ตั้งแต่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน มีครูที่ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน ได้แก่ 1. นางทัศนีมโน ผู้ช่วยผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล 2. นางอุบลวรรณ รากแก้ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป 3. นางนงรัก รักษาผล ผู้ช่วยผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานวิชาการ 4. นายธนกิจ หนักหล่อ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ 5. นายอิทธิพล จิตอารี ผู้ช่วยผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 58 คน แบ่งเป็นฝ่ายบริหาร 3 คน ข้าราชการครู 39 คน พนักงานราชการ 2 คน พนักงานธุรการ 1 คน ครูพิเศษ 2 คน ครูต่างชาติ 2 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน พนักงานบริการ 6 คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์ 6 คน โดยมีนักเรียนจำนวน 783 คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 439 คน และนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 344 คน
โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ตามแนวทาง 5 มาตรฐาน และยุทธศาสตร์ 4 ต้อง 2 ไม่ จนเกิดผลบรรลุตามมาตรฐานดังนี้ 1. มาตรฐานการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทุกห้อง จำนวน 21 ห้อง คิดเป็น100%มีการประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ดำเนินงานโครงการห้องเรียนปลอดบุหรี่ โดยจัดสภาพแวดล้อมเพื่อให้ปลอดบุหรี่ สอดแทรกความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ดูแลนักเรียนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ อีกทั้งดำเนินกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมจิตอาสาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรม To be Number One กิจกรรมดนตรีมีธรรม กิจกรรมวิ่งไหว้พระ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียนบ้านพัก กิจกรรมด้านดนตรีกีฬาเป็นต้น กิจกรรมอาสาจราจร กิจกรรมค่ายบูรณาการพหุปัญญา 2. มาตรฐานด้านการค้นหา สถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้หลักการใส่ใจโมเดล ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% มีกิจกรรมโฮมรูมทุกเช้าหลังดำเนินกิจกรรมหน้าเสาธงวันละ 20 นาที กิจกรรมโฮมรูมคาบที่ 9 วันอังคาร มีกิจกรรมแนะแนวทุกวันศุกร์คาบสุดท้าย มีแฟ้มและข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนรายบุคคลในห้องเรียน มีการประเมิน SDQ ประเมิน EQ มีการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดภาคเรียนละ 1 ครั้ง สรุปข้อมูลคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า รวมทั้งมีการรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ตามแบบรายงานระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาคาทัส ทุกภาคเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง 3. มาตรฐานด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการรักษา ส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และส่งต่อเครือข่ายในการบำบัดรักษาอื่นๆ จัดตั้งคณะทำงานคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา รับปรึกษาปัญหายาเสพติดและอบายมุขและปัญหาอื่นๆ 4. มาตรฐานด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ตามจุดต่างๆ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข จัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์และเครือข่ายผู้ปกครองและครู ประกอบด้วยนักเรียนแกนนำ ผู้ปกครองเครือข่าย ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ตำรวจประสานโรงเรียน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ และพยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลเชียงกลาง เพื่อดำเนินการเฝ้าระวัง ประสานความร่วมมือในการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 5. มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยประชุมเตรียมงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดแผนงานโครงการ กำหนดมาตรการลงโทษ และการสร้างขวัญกำลังใจ ซึ่งมีกิจกรรมหลักดังนี้ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ ได้ลงนามบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายดังนี้ MOU ว่าด้วยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในด้านการศึกษา การบำบัดแก้ไขฟื้นฟู และการดำเนินการกำกับติดตามให้ความช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ระหว่างสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดน่าน MOU กับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 325 เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน MOU อำเภอเชียงกลาง การดำเนินงานโครงการ To be Number One นอกจากนี้สถานศึกษาได้กำหนดปฏิทินและกำกับติดตาม ประเมินผลตามปฏิทิน พร้อมทั้งรายงานผลให้หน่วยงานต้นสังกัดรับทราบตามลำดับ สถานศึกษาดำเนินงานตามมาตรการ 4 ต้อง 2 ไม่ ดังนี้ 4 ต้อง คือ 1. ต้องมียุทธศาสตร์ป้องกันแก้ไขปัญหา 2. ต้องมีแผนงานยาเสพติดที่ชัดเจน 3. ต้องพัฒนาระบบงานรองรับยุทธศาสตร์ คือ ระบบป้องกัน ระบบเฝ้าระวัง ระบบดูแลช่วยเหลือ และระบบบริหารจัดการ 4. ต้องมีเครือข่ายในการทำงาน 2 ไม่ คือ 1. ไม่ปกปิดข้อมูลทั้งกลุ่มเสพ กลุ่มผลิต และกลุ่มค้า 2. ไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา แต่ต้องนำไปบำบัด เมื่อหายก็ให้นักเรียนเข้ามาเรียนตามปกติ จากผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ได้รับความไว้วางใจ และเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชนอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานป้องกันสร้างสรรค์สิทธิ์ เพื่อพ้นพิษห่างภัยไม่หม่นหมอง มาตรฐานการค้นหาน่าตรึกตรอง ตามครรลองคอยดูแลและบรรเทา มาตรฐานการรักษาพาส่งต่อ พบคุณหมอเครือข่ายคลายโศกเศร้า มาตรฐานด้านระวังดั่งเป็นเงา ประสานเฝ้าร่วมมือคือหนึ่งเดียว มาตรฐานบริหารจัดการนั้น พร้อมผูกพัน MOU อยู่แน่นเหนียว CKP วันทีมมุ่งกลมเกลียว มิเปล่าเปลี่ยวห้องเรียนสีขาวก้าวธำรง